สวัสดีค่ะคุณลูกค้าวันนี้เป็นกระเป๋าตัวใหม่นะคะ เป็นกระเป๋าตัวใหม่นะคะของสาวๆนะคะ สามารถสะพายสั้นได้นะคะ สะพายสั้นได้สะพายยาวได้นะคะทำสายได้2แบบนะคะ อันนี้คือสีครีมนะคะ มีสีครีม สีดำ สีเขียว อันนี้คือสีดำนะคะ อันนี้คือสีครีม อันนี้คือสีเขียวนะคะ รุ่นนี้ค่ะอยู่ที่ใบละ200นะคะ บวกค่าจัดส่ง20บาทนะคะ คุณลูกค้า อันนี้ด้านหน้านะคะ ด้านหน้า ด้านหลัง ด้านข้าง อันนี้คืองานสายนะคะ งานสาย ชุบ เปิดออกมานะคะ ด้านในจะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีซิปเล็กๆอีกหนึ่งช่องนะคะ ตรงกลางจะเป็นซิปนะคะ อันนี้เป็นสีครีมนะคะ ตัวนี้เป็นสีครีมค่ะ ขายอยู่ที่ใบละ200นะคะ รุ่นนี้นะคะ ความยาวจากตัวนี้ มาตัวนี้นะคะ อยู่ที่6นิ้วนะคะ อยู่ที่6นิ้ว ความสูงจากตัวนี้มาตัวนี้นะคะ อยู่ที่9นะคะ อยู่ที่9นะคะ 9นิ้วค่ะ ด้านข้างนะคะ ความกว้างนะคะ อยู่ที่3นิ้วนะคะ ความกว้างอยู่ที่3นิ้วค่ะ คุณลูกค้าสนใจสินค้านะคะ สามารถสั่งเข้ามาได้นะจ๊ะคะ จะปัก ID Line ไว้ด้านล่างนะคะ หรือคุณลูกค้าจะมาอุดหนุนหน้าร้านนะคะ ร้านอยู่ตรงข้ามกับเดอะมอลล์งามวงศ์วานนะคะ ห้างแกรนด์พลาซ่าชั้น2นะคะ ร้านพาพันกระเป๋าค่ะ อันนี้คือสีครีมนะคะ สวยมาก สะพายยาวได้นะคะ หรือจะสะพายสั้นอย่างนี้ก็ได้นะคะ สะพายได้2แบบนะคะ สะพายได้2แบบ มีสีครีม สีเขียว อันนี้คือสีเขียวนะคะ แล้วก็สีดำนะคะ ใบละ200คุณลูกค้าสามารถสั่งเข้ามาได้นะคะ บวกค่าจัดส่ง20บาทค่ะ